สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งการปลูกผักเนาะครับผม คือการเฮ็ดนานี่ เฮาสิแบ่งพื้นที่เฮ็ดนาเทื่อเดียวเลยนี่ มันราคาข้าวมันผันผวน แล้วส่วนใหญ่ก็ราคาบ่ดีครับผม ราคาข้าวนี่บ่สามารถสิเฮ็ดขายได้เงินหลายครับ ทำเงินบ่ค่อยได้ครับผม แล้วก็ทำให้เกษตรกรขาดทุนตลอดฮะ ปลูกข้าวก็ควรสิปลูกไว้กินซื่อๆ ครับผม พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าถ้าสิเฮ็ดอ้อยคือรถบรรทุกขนอยู่พุ้น ก็ราคาดีแต่ต้นทุนก็สูงครับผม เหมาะสำหรับคนมีไฮ่หลายๆ ครับผม มีไฮ่อ้อยไฮ่หยัง แต่ว่าเฮานี่ไฮ่บ่หลายก็ต้องมาอาศัยปลูกผัก การปลูกผักนี่สิทำเงินได้ดีกว่า แล้วก็ราคาดีกว่าข้าวครับผม การผันผวนของราคาผักนี่จะน้อยครับผม ยิ่งเฮ็ดช่วงฤดูฝน ถือว่าที่ผู้คนเฮ็ดยาก และส่วนใหญ่ก็ไปเฮ็ดนากันเนาะ ครับ เขาจะบ่นิยมมาปลูกผัก กะสิราคาแพง เนื่องจากคนเฮ็ดน้อย พ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นเฮาควรสิมีสวนนะครับผม แบ่งพื้นที่จากการเฮ็ดนาเนาะ กะมาเฮ็ดสวน ก็ใช้พื้นที่บ่หลายเด้ครับผม แต่ว่าได้เงินหลายกว่าเฮ็ดนา แล้วพื้นที่นี่มันก็สิมีต้นไม้ล้อมรอบ มันบ่เหมาะแก่การเฮ็ดนา เพราะว่าข้าวมันสิงามโพด ต้นมันสิสูงฮะ เนี่ย พื้นที่ที่เฮ็ดสวนผักครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปสอบถามเจ้าของสวนเบิ่งก่อน <laughs> ฮะ โอ้ ปลูกผักงามอีหลีเนาะครับผม <laughs> อันนี้ผักกระจ้อนเฮาปลูก
ผักกระจ้อน
อ๋อ ปลูกหลายอย่างอยู่เด้เนาะ
แม่น กระจ้อน บรอกโคลี
บรอกโคลี
แล้วก็พริกขี้หนูสวน แล้วก็ถั่ว
ครับ
แล้วก็กวางตุ้งฮ่องเต้
ฮะ
จากคะน้า ผักขาว
อ๋อ
จ้ะ ผักชีจีน ผักชีลาว
ครับ อ๋อ ปลูกหลายอย่างผสมผสานกันไปเนาะ
ผสมผสานอย่างละ
นิดละหน่อยเนาะ เพราะว่าราคาผักนี่มันขึ้นลง
แม่น มันมีขึ้นมีลง ช่วงนี้มันก็เริ่มจะถูกแล้ว
ครับ เพราะว่าคนเริ่มปลูกหลาย
เริ่มปลูกหลาย
เฮาปลูกผักนี่เฮาต้องปลูกให้ ให้ออกก่อนหมู่ ต้องปลูกประมาณช่วงเดือนใดครับผม
ช่วงประมาณเดือนกันยานี่
กันยาเริ่มปลูกเลย
แม่น กันยาเริ่มเน็บเลย เฮาสิขายปลายเดือนตุลา เฮาได้ราคาดี แต่เฮาเฮ็ดบ่ได้มัน เพราะว่าสวนเฮามันเป็นที่ลุ่มนะ
อ๋อ สวนเป็นที่ลุ่ม
แม่น
แล้วมัน
เฮาก็ต้องรอปลูก
น้ำมัน ดินมันซุ่มเกินไป มันปลูกบ่ค่อยเกิด
ดินมันซุ่ม อ๋อ คะน้านี่ดอกเฮาปลูกเห็นบ่
ครับผม ถ้าแม่นดินบ่ซุ่มนี่ นี่ครับ เบิ่งคะน้าครับผม งามครับ
งาม
คะน้าดอกหรือคะน้าหยังครับนี่
คะน้าดอกกวางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้คะน้าฮ่องกง คะน้าฮ่องกง อ๋อ มีแต่ดอก พันธุ์นี่ พันธุ์นั่น พันธุ์หนึ่งอีก
ฮะ อันนี้เฮ็ดตลอดทั้งปีเลยบ่ครับนี่
บ่ เฮ็ดแต่หน้าหนาว เพราะว่าสวนเฮาได้แต่หน้าหนาว
อ๋อ หน้าฝนมันเฮ็ดยากเนาะ
แม่น หน้าฝนเฮ็ดบ่ได้ มันปลูกธรรมชาตินั่นแหม
ครับ ปลูกธรรมชาติ
แม่น
บ่มีเงินที่สิไปลงทุนโรงเรือนคือเขาเนาะ
แม่น เฮาก็ปลูกแต่เฮาพอเฮ็ดได้
อ๋อ เพราะว่าผัก
เฮาไปขายตลาด ฮะ ตลาด
อ๋อ เพราะว่าผักเฮานี่ มันมักดินแห้งเนาะ อาศัยหดน้ำเอา
อาศัยหดน้ำ เฮาหดน้ำบาดาล
ฮะ ถ้าแม่นดินมันซุ่มเกินไปนี่ เขาสิเน่าสิตาย ปลูกบ่ขึ้นเลย
พอดี พอดี ผักขาว ผักขาวเฮาก็มี ขนาดดอกงามให้ งาม
งาม งาม ปีนี้งามเนาะครับผม งามดี แล้วผักถ้าออกก่อนหมู่ก็สิเป็นราคา แม่น ราคาสูง
ฮะ ตรงนี้เฮาก็พอได้ขายอยู่
ครับ
ยังบ่ทันได้ถึงมาล้นตลาดปานใด ผักทางอื่นบ่ทันได้เข้ามาเต็มผักตลาดบ้านเฮาแหม
อ๋อ
แม่น เห็นบ่ ขายออกงานที่หยัง
ขายเองบ่ครับนี่
แม่น ขายเอง ปลูกเอง แล้วก็ขายนำบ้านเฮา
อ๋อย่างหาขายในบ้านก็ได้ขาย
แม่น หาขายนำบ้านเฮาก็ได้ขาย
แล้วก็ไปนั่งอยู่ตลาด
ไปนั่งตลาดนำ มันถ้าเฮาขายบ่หมดอยู่บ้านเฮาก็ออกตลาด
ครับ มื้อหนึ่งนี่ประมาณรายได้นี่ครับ ประมาณจักบาทมื้อหนึ่ง
ก็ประมาณ ก็พอได้ใช้นั่นนะ
ถึง
ประมาณอย่างหลายก็ 400-500 อยู่ได้อยู่
อ๋อ ครับ
แม่น คันเฮาได้ไปขายเอง เฮาขายเอง
ฮะ อ๋อ พอได้ใช้
มันก็บ่ถึงว่าเฮาได้ซุมื้อเนาะ
ครับผม
แม่น มื้อไปเฮาก็ได้
ฮะ ฮะ
นั่นแหละ
ครับ
เบิ่งเลยสินะ
นี่เบิ่งเอา ลาวปลูกผักงามอีหลีครับผม ฮะ นี่ครับ อันนี้ผักกาดห่อได้เนาะครับผม
แม่น ผักกาดห่อ
โอ้ กะหน้าหนาวนี่สิห่อดี ฮะ
ค่ะ มันบ่หนาวก็บ่ห่อ
ถ้าบ่หนาวบ่ห่อ
แม่น มีหลายอย่างเลย
ครับผม นี่ อันนี้ก็ปลูกหมุนเวียนเนาะ แล้วก็ปลูกพวกต้นมะขามแป้ครับ มะขามเทศบ้านเฮาเนี่ย คือเอาไว้ขายคือกันครับผมนี่ครับ ปลูกพันธุ์ใหญ่เด้นี่ครับผม นี่ครับ ฮะ บ่อึดแนวเฮ็ดครับ บ้านเฮานี่ครับ พอได้เฮ็ดฮะ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ฮะ
ฝนเฮาก็เฮ็ดบ่ได้
ครับ หน้าฝนนี่ก็เฮ็ดยาก
บ้านซื่อๆ นั่นล่ะ
ฮะ <laughs> ก็เบิ่งไฮ่เบิ่งนาไปนะครับผม
แม่น นี่ ต้นผักสลัดก็มีเด้อ สลัดนั่น
แต่ว่าผักไอ้นี่ ผักกาดจ้อนหรือผักกาดดอกแม่นบ่นี่
แม่น เขาเอิ้นผักกาดจ้อน บ้านเฮาเอิ้นผักกาดจ้อนเนาะ
ครับผม
แม่นผักกาดดอก
แต่ว่าปลูก คือปลูกหน้าหนาวนี่ เขาสิมีรสหวานเด้ คนนิยมซื้อกินครับ
แม่น มันหวาน
ช่วงนี้
หน้าแล้ง
ขายง่ายครับ ผักอันนี้นี่ หวาน
นี่นะ ผักสลัด
โอ้ นี่เป็นผักสลัด
แม่น
อันนี้ก็ขายอยู่ในตลาดเฮาได้เนาะแต่ว่าปลูกหลายบ่ได้
แม่น ได้
เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะนิยมเฉพาะกลุ่ม เป็นผักสุขภาพ ปลูกแบบ
ไว้กินอันนี้ เฮาปลูกไว้แต่กิน
ไว้กิน
บ่ได้ปลูกหลาย ปลูกไว้แต่กินปีใหม่ ลูกหลาน
หน้าหนาวนี่ คือบ่ต้องเล่นสารเคมีปานใดก็
บ่ค่อยได้เล่นสารเคมีดอก หน้าหนาว ปลูกง่าย
ปลูกง่าย
แม่น
โรคบ่หลายครับ บ่หลายคือหน้าฝน
ถ้ายิ่งหนาวเฮาฮ่งมัก
ฮะ ยิ่งหนาวผักแฮ่งแต่มัก ฮะ
แม่น ผักกาดหินก็มี
นี่ผักกาดหินก็มีครับ อันใดพอเหน็บไว้กินก็เหน็บไปเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย
เฮาก็สิบ่ได้ซื้อเพิ่น
สำหรับหม่องนี้ก็ผักคะน้าเนาะ คะน้านี่ขายดีดีเด้ครับ ฮะ ขึ้นฉ่าย อ๋อ แต่ว่าผักอีตู่นี่มันบ่มักอากาศหนาว <laughs> ใบเหลืองเบิดแล้ว มันมักหม่องโนนๆ แห้งๆ
เบี้ยมันหว่านไว้บ่ได้
อ๋อ อันนี้คือหว่านเบี้ยขึ้นฉ่ายเนาะ
บ่ทันได้
บ่ทันเอาไปปลูก แต่เพาะยากอีหลีได้ขึ้นฉ่าย หลายเดือนอยู่เด้
แม่น จะสิใหญ่ส่ำนี้
กว่าสิใหญ่
แม่น
เนี่ย บางเทื่อก็เป็น 2 เดือน จั่ง ครับ จั่งเอาไปปลูกได้ <laughs> เนี่ยฮะ ครับ เดี๋ยวให้เจ้าของสวนลาวเก็บผักก่อนเด้อ เดี๋ยวผมสิพาย่างชมสวนครับผม ฮะ นี่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ครับ ผักนี่ก็ถือว่าราคาดี ราคาดีกว่าข้าวหลายๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ก็ปลูก คือปลูกเป็นรุ่นๆ ครับผม เฮ็ดเป็นแปลงฮะ นี่ครับผม ปลูกเป็นรุ่นเด้อ ทางนั้นก็สิเป็นผักชีครับผม มีผักโหมพร้อมตัวขึ้นแซมก็บ่หลกออกเด้ <laughs> เอาไว้กินครับผม ผักชี เขาเอิ้นผักชีลาวบ้านเฮานี่แหละ กินกับลาบกับป่น โอ้ แซ่บหลาย ส่วนใหญ่นี่ผักกะจ้อนครับผม สิปลูกหลายครับผม เป็นแปลงใหญ่ได้ เนื่องจากเฮา พอเขาเป็นดอกเนาะ นี่เป็นดอกจั่งซี้ เฮาก็เด็ดไปขายครับผม ช่วงหน้าหนาวเขาสิหวานแซ่บครับ บ่พอขายพู้นล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะ เป็นที่ต้องการของตลาด เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่ปลูกประมาณแปะไร่ได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งป่าพุ้นครับ หม่องนี้ก็สิอยากสิงำเนาะ แดดก็บ่ค่อยส่องบ่ค่อยถึงครับ เพราะว่าต้นไม้บังครับผม เนี่ย แต่ก็พอมีแดดส่องอยู่ครับผม คำว่างำนี่คืองำทางทิศตะวันตกครับ ต้นไม้เนี่ย เขาเจ้าสิบังแสง ถ้าบังแสงช่วงตอนแลงเนี่ย คือบ่ค่อยดีครับผม ก็แปลกอยู่เด้ ถ้างำ ถ้าต้นไม้บังช่วงทิศตะวันตกนี่ ผลผลิตจะบ่ค่อยได้ครับผม แต่ทิศตะวันออกบ่เป็นหยังครับผม สำหรับจุดนี้ บักถั่วนี่ก็ถือเป็นราคา มีราคาครับผม ราคาดีคือกัน นี่ก็ปลูกบักถั่วครับผม ส่วนนี่ก็ปลูกอันคะน้าบ่ ฮะ นี่ครับ ปลูกซุอย่างครับผม ปลูกทีละนิดทีละหน่อยครับพ่อแม่พี่น้อง เฮาอย่าไปปลูกเชิงเดียว คือปลูกอย่างเดียว เฮาควรปลูกความหลากหลายครับผม บักเขือเทศก็มีนะ ให้พ่อแม่พี่น้องปลูกครับ ถ้าคิดจะปลูกผักนี่ เพราะว่าราคาแต่ละตัวนี่มันผันผวนเด้ครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าอยากได้ราคานี่ เฮาปลูกช่วงฤดูฝนได้แฮ่งแต่ดี แต่ว่าเฮาบ่สามารถที่สิลงทุนหรือว่าเฮ็ดโรงเรือนขนาดใหญ่ได้ฮะ การปลูกผักอยากได้เงินหลาย มันก็ต้องปลูกหลายๆ แล้วก็ต้องมีโรงเรือนขนาดใหญ่ มันต้องลงทุนซื้อเทิงผ้ามากันบ่ให้ถืกฝนครับผม อาศัยหดน้ำเอา แล้วก็ปลูกจากถุงครับ เอาดินปลูกใส่ถุง แล้วก็ผักปลูก แล้วก็วางไว้ในโรงเรือน คือในต่างประเทศเฮ็ดนะ แต่เกษตรกรเฮาน่ะเฮ็ดยากครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ครับ บ่มีทุน แล้วปลูกน้อยๆ ก็บ่เห็นเงินครับผม มันต้องปลูกหลายๆ ต้องลงทุนสูงอีหลีครับผม เนี่ย นี่ครับผม ขนาดปลูกบ่แม่นน้อยๆ เด้ครับผม รายได้ของเกษตรกรของเฮานี่ก็อยู่ประมาณมื้อละ 500 หรือ 600 ฮะ นี่พ่อแม่พี่น้อง การปลูกผักของเกษตรกรนี่ครับ ผมคิดว่าก็เป็นตาลิตนอยู่เด้ ลิตน เฮาบ่ควรที่สิไปโจมตีถ้าผักราคาแพง เพราะว่าถึงยามมันเฮ็ดยากก็เฮ็ดยากอีหลี ผู้เฮ็ดเป็นคนขาดทุนเด้ พ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นพ่อค้าคนกลางหรือแม่ค้าคนกลางที่ไปขายอยู่ตลาดเด้ อันนั้นเขาแล้วแต่เขาสิว่านะครับผม แต่นี่ใครอยู่ที่คุณแม่ลาวได้ปลูกเองขายเองฮะ เนี่ย ผักชีลาวก็งามๆ นะครับ พอ นี่ฮะ นี่ครับผม ยามผักแพง ก็ถือว่าเกษตรกรก็สิเฮ็ดยากคือกันฮะ เห็นบ่ครับผม สำหรับน้ำที่ใช้ในการหดนี่ครับ ก็สิใช้น้ำบาดาลครับผม เจาะเอาครับผม จุดพุ้นก็สิเป็นแหล่งน้ำบาดาลครับผม ไว้หดก็สิมีการต่อท่อเนาะ นี่เป็นสายหดครับผม แล้วก็มีท่อ PVC ไปจุดต่างๆ ครับผมหด แต่ว่าอันนี้ข้าวโพดก็ปลูกไว้กินซื่อๆ ดอกฮะ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งอีกจุดนี้ก็สิเป็น ฮะ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง จุดนี้ก็สิเป็นสระน้อยๆ ครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลาครับผม เอาปลาธรรมชาติ เอาปลามาปล่อย ก็สิเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ มีบัว มีพวกปล่อยให้เขาหกๆ จั่งซี้แหละ ปลาจะอยู่ดี ก็บ่เลิกครับ อยู่ที่คือให้การเฮ็ดสระเฮาเนี่ย ก็ให้สระเฮาได้มีแสงครับผม ให้มีแสงลงไปใต้สระนำครับผม คือนี่ เพื่อให้น้ำมีออกซิเจน ปลาสิบ่ได้ตายครับผม สระนี่ก็สิเลิก เลิกอยู่ประมาณเมตรครึ่งนี่แหละครับผม อยู่หม่องลึกๆ ครับผม แล้วการขุดก็เป็นแบบให้ราบ ให้ลาดเอียงไปครับผม ให้มีหม่องตื้นหม่องเลิกครับ ถ้าเฮาบ่เติมน้ำก็บกคือกันเด้อครับผม สระครับ ก็อาศัยน้ำเติมเอาครับผม เอาพอให้ปลาได้อยู่ครับ ขยายพันธุ์ แล้วก็เอาไว้กินครับ ถ้าสิเลี้ยงเป็นธุรกิจเลยนี่ สระส่ำนี้นี่ขาดทุนครับพ่อแม่พี่น้อง เฉพาะหัวอาหารก็เบิดแล้วครับผม ต้นทุนเอาไปเบิดฮะ ต้องเฮ็ดปริมาณหลายๆ จั่งสู้เขาได้ครับผม คนโตน้อยๆ อย่างเฮานี่ เฮ็ดหยังก็ยากครับพ่อแม่พี่น้อง เฮาอย่าไปเฮ็ดใหญ่คือเขา เฮาสู้เงินทุนเขาบ่ได้ฮะ จะเจอยิ่งทุกวันนี้เนี่ย การแข่งขันบ่ได้แข่งขันเฉพาะอันคนในประเทศครับผม ประเทศจีน เวียดนาม เขาเจ้า คือสินค้าเขาเจ้าก็ทะลักเข้ามาคือกันครับ เฮาต้องแข่งขันทั้งต่างประเทศและในประเทศครับพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นตลาดเสรีครับผม นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผัก อันนี้เป็นบักพริกครับผม ฮะ งามครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรบ้านเฮา เฮาปลูกผักก็ถือว่าได้ดีกว่าข้าว แต่ว่ามันก็ปลูกได้เป็นช่วงเนาะ เป็นหน้า ส่วนใหญ่หน้าฝนนี่ก็ปลูกยาก หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วไร่แล้วนา เกษตรกรก็พากันมาปลูกผักฮะ แล้วพอช่วงนี้ล่ะครับผม ช่วงฤดูหนาว ผักก็ล้นตลาด ราคาก็บ่ได้ฮะ ดังนั้นวิธีที่แก้ไขก็คือ ควรปลูกทีละนิดทีละหน่อย ปลูกเป็นรุ่นๆ ไปครับผม มันก็สิมีช่วงผักราคาขึ้นราคาลง ถ้าราคาขึ้นเฮาก็ได้เงินครับผม แต่ว่าผักก็ออกน้อยคือกัน เพราะว่ามันสิช่วงมันเป็นนำสภาพอากาศครับผม พ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นก็ผมก็เลยเอาคลิปนี้มาฝากพ่อแม่พี่น้อง ก็ถ้าเห็นราคาผักแพงก็อย่าได้ไปโจมตีหรือได้ว่าเกษตรกรเด้อ เพราะว่าเฮ็ดยากอีหลีฮะ จั่งใดก็หลีตนแล้วก็ซอยๆ กันครับผม ฮะ อย่าได้ไปนำเข้าผักต่างประเทศมาขายแข่งกับผักเมืองไทยหลาย ให้เกษตรกรบ้านเฮาได้อยู่ได้นำครับผม เพราะว่าปลูกผักก็บ่ได้ปลูกเบิดปี <laughs> มันปลูกยากครับผม บ่สามารถที่สิลงทุนซื้อโรงเรือนขนาดใหญ่ฮะ รายได้ก็บ่แม่นว่าสิหลายครับผม ผักแพงก็บ่แม่นว่าสิได้เงิน แต่ว่าราคาต้นทุนค่าปุ๋ยค่าน้ำฮะ ไฟที่หดนี่ก็สูง ดังนั้นผมก็อยากสิฝากให้พ่อแม่พี่น้องที่รับประทานผัก ก็ควรสิเห็นใจแล้วก็ซอยซื้อผักเกษตรกรบ้านเฮาเด้อ ฮะ สังคมของเฮาต้องอยู่ได้ครับผม รายได้ก็ต้องมีการกระจายสู่ระบบรากหญ้านำ ฮะ มันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ ครับผม ถือว่าเฮ็ดยากพอสมควรฮะ ลงทุน 10,000 ได้ใช้มื้อละ 400 500 นี่ฮะ ก็อยากฝากแล้วก็ให้ซอยกันกินกันใช้ของไทย ผักไทยครับผม ส่งเสริมการปลูกเกษตรกรไทย ให้หมู่เฮาอยู่ได้ อยู่รอดทุกคนครับผม ไปด้วยกันครับ แล้วก็สวัสดีครับ